ช่วงนี้เรื่องของสภาพอากาศ ถ้าพูดถึงเรื่องฝุ่นควันเนี่ย ช่วงนี้กทมหนักไหมฮะ
ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าช่วงนี้ภาคกลางในประเทศไทยของเราเนี่ยจะได้รับผลกระทบใกล้เคียงกันนะครับซึ่งก็รวมไปถึงกรุงเทพมหานครด้วย
ครับ อา
ที่มีค่าฝุ่นอย่างเช่นสัปดาห์ที่ผ่านมา2สัปดาห์ที่ผ่านมาที่มีค่าฝุ่นขึ้นมาแตะระดับสีส้มนะครับแต่ว่าในพื้นที่นอกกทมเนี่ยบางพื้นที่แตะไปสีแดง
ใช่ อืม
ก็มีนะครับเพราะนั้นก็ต้องบอกว่าถือว่าหนักไหมนะครับก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่หน้าฝุ่นเริ่มเข้ามาแล้ว
ครับ
แล้วก็คาดว่าจะ กินยาวไปนะครับซึ่งก็จะมาหายๆเนี่ยขึ้นอยู่กับปัจจัยทางธรรมชาติ เรื่องของค่าเพดานอากาศเรื่องของค่าลมแล้วก็ปัจจัยที่มนุษย์เราเป็นคนสร้างขึ้นด้วยอีกประการหนึ่งครับจนถึงประมาณช่วงสัก
ครับ
กุมภาพันธ์มีนาเมษาประมาณนี้ครับ
กุมภามีนาเมษา ก็เอาตอนต้นนี้ก่อนแล้วกันช่วงนี้มันเดือนธันวามกราคมเนี่ยนะครับดูสถานการณ์แนวโน้มเนี่ย
ครับ
จากการคาดการณ์เนี่ยคาดว่ามันต้องระวังในช่วงไหนอีกครับเอาช่วงปีใหม่เนี่ยที่กำลังมีความสุขกันเนี่ย
ก็
ฮะ
ครับ ครับก็ช่วงคือมันจะต้องเดี๋ยวมันจะมีการพยากรณ์นะครับประมาณ7วันล่วงหน้านะครับ
ครับ
ซึ่งก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าฝุ่นเนี่ยมันจะมาช่วงประมาณปลายปีแล้วก็ช่วงต้นปี
ครับ
นะครับแต่ซึ่งแล้วแต่ปีบางปีก็จะมาหนักบางปีไม่หนักอะไรเนี่ยมันก็อยู่ที่หลักๆมันคืออยู่ที่3ปัจจัยหลักๆนะครับ
ครับ
ถามว่า 3 ปัจจัยนี้มายังไงมันก็คือมาจากโครงการนักสืบฝุ่นแล้วก็ทางที่เราไปร่วมกับทางคณาจารย์ต่างๆเนี่ยนะครับก็ช่วยกันวิเคราะห์ออกมา
มีอะไรบ้าง ครับ
จนพบว่า3ปัจจัยประกอบไปด้วย1ก็คือปัจจัยเรื่องของควันเสียจากรถยนต์โดยเฉพาะรถยนต์ดีเซล
ครับ
นะครับ แล้วก็รวมไปถึงเบนซินด้วยเนี่ยก็ตีแล้วประมาณ 30% นะครับซึ่งเป็นค่าฝุ่นมาตรฐานที่อยู่กับเรา360วันนะครับอีกค่าหนึ่งมันคือค่าการเผาไหม้คือปัจจัยที่อีกปัจจัยหนึ่งปัจจัยการเผาไหม้เช่น
ครับ
ทางชีวมวลเผาไหม้เรื่องของเกษตรเผาไหม้เรื่องของการเผาต่างๆเนี่ยซึ่งส่วนนี้หลักๆแล้วจะมาจากนอกพื้นที่กทมนะครับอันนี้จะเป็นอีก 30% และอีก
ครับ ครับ
30% ก็คือปัจจัยทางธรรมชาติเช่นเรื่องของค่าลมถ้ามันไม่มีลมพัดมาเนี่ยหรือมันนิ่งเนี่ยฝุ่นมันก็ไม่ไปไหนมันก็ค้างอยู่ในกรุงเทพ
อากาศปิด ครับ
หรือ ค่าเพดานอากาศที่มันกดทับลงมานะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น3ปัจจัยเนี่ยแหละครับจะเป็น3ปัจจัยหลักๆที่ทำให้ฝุ่นเนี่ยจากสีเขียวเนี่ยครับค่าฝุ่นเนี่ยมันวิ่งมาเป็นสีเหลืองจากสีเหลืองเป็นสีส้มหรือถึงขึ้นไปเป็นสีแดงถ้า3ปัจจัยมาพร้อมกันครับ
อะถ้าอย่างงั้นดูแต่ละปัจจัยนะครับทีละปัจจัยอันแรกการเผาไหม้ของเครื่องยนต์ตอนนี้คนไป ใช้รถไฟฟ้ากันเยอะ EV กันเยอะแล้วเนี่ยตรงเนี้ยมันจะช่วยให้แบบว่าปัจจัยเนี้ยลดลงไปได้บ้างไหมครับ
ครับต้องเรียนครับว่าจริงๆมันก็มีส่วนช่วยได้ในระดับที่น่าสนใจนะครับ เพราะนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราจึงมีการรณรงค์ให้ใช้ระบบขนส่งมวลชน
ครับ
นะครับหรือถ้ามีใครใช้รถไฟฟ้าก็ยิ่งดีนะครับแล้วก็เป็นที่มาที่ไปที่เรามีการรณรงค์เรื่องของเขต Low Emission Zone นะครับคือถ้ามันถึงจุดที่เป็นค่าฝุ่นที่อันตรายนะครับซึ่งเราจะมีการระบุ ไว้นะครับว่า ประมาณเกณฑ์เท่าไหร่และจะมีการแจ้งล่วงหน้า
ครับ
ซึ่งมาถึงจุดเกณฑ์แล้วมัน trigger ปุ๊บเนี่ยเราจะมีการประกาศนโยบาย low emission zone นะครับความหมาย low emission zone คือรถคันไหนเนี่ยที่ ใช้เครื่องยนต์ดีเซลแล้วไม่มีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไส้กรองน้ำรถยนต์6ล้อขึ้นไปเนี่ยเราจะห้ามเข้าพื้นที่ข้างในแต่ถ้าคุณเป็นรถไฟฟ้าคุณเข้าได้อันนี้จะไม่มีปัญหานะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้รถ6ล้อขึ้นไปถ้าคุณอยากจะเข้าคุณต้องเข้าสู่บัญชีการ Green List คือไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไส้กรองครับ
อืม แต่บางทีเราไม่ทันจะได้เห็นแบบนั้นนี่ครับปรากฏว่าที่เราเห็นกันมาก็คือวิ่งเข้ามาแล้วแล้วก็ควันดำปี๋แล้วแบบพ่นใส่รถเราอย่างเงี้ยถึงตอนนั้นเนี่ยทำยังไงไปกวดจับกันทีหลังหรือครับ
อืม อืม ครับคือมันก็มีอีกหลักการหนึ่งก็คือว่าหลักการหนึ่งคือก็คือจับก่อนเข้ากทมพื้นที่ซึ่งส่วนเนี้ยมันก็ต้องร่วมกับเจ้าหน้าที่เช่นเจ้าที่ตำรวจเจ้าที่นู่นนี่นะครับอันนี้ก็ส่วนหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่งคือถ้ามาจับในพื้นที่กทมเนี่ยหรือใกล้เคียงพื้นที่กทมเนี่ยแล้วต่อแถวยาวรถติดยาวแล้วก็ควันก็คือปล่อยไปเรื่อยๆเนี่ย
ครับ ครับ
มันยิ่งเกิดผลเสีย
นั่นน่ะสิ
นะเพราะนั้นเราเลยใช้กล้อง CCTV ที่เรามีอยู่หลายหมื่นตัวทั่วกทมเนี่ยนะครับโดยเฉพาะกับตัวที่มันอยู่เนี่ย ตรงชานเมืองตรงถนนใหญ่เนี่ยก็จะคอย
ดักจับไว้ก่อน
จับป้ายทะเบียนแล้วก็ดักจับนะครับอย่างปีที่ผ่านมาเราก็ได้เป็นหลักพันคันนะครับส่งสารเนี่ยเป็นหลักพันคันแต่ดักจับแต่จับได้จริงๆเนี่ยก็จะได้เยอะนะครับก็ทยอยส่งสารไปนะครับ
ครับ ครับ
เพราะนั้นพูดง่ายๆคือว่า ถ้าคุณฝ่าฝืนคุณก็มีความผิดและคุณก็ต้องโดนค่าปรับ
ครับ
นะครับแต่ทางที่ดีที่สุดครับเรารณรงค์ให้ทุกคนไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไส้กรองซะนะครับแล้วก็เข้าสู่บัญชี Green List เนี่ยคุณก็สามารถเข้าพื้นในพื้นที่กรุงเทพมหานครได้ครับ
จริงๆแล้ว พูดยากเหมือนกันนะว่า อยู่ดีๆเนี่ยชวนเข้าโครงการใช่ไหมเขาต้องไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไส้กรองเพราะว่ากลุ่มต้องยอมรับว่ามีกลุ่มหนึ่งจริงๆเขาไม่ได้ใส่ใจในเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการที่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเราจะทำยังไงให้เป็นการจูงใจให้เขาแบบสามารถแบบอะยอมที่จะยอม
อืม
ไปทำให้รถเขาคลีนขึ้นได้ตัวเองด้วยตัวเองอะครับ
ครับเรื่องนี้ก็ผมว่ามันก็มีหลายหลายส่วนเนอะส่วนหนึ่งก็คือรถทุกคันเนี่ยตามหลักการแล้วมันควรจะต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไส้กรองทุกปีปีละครั้งนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเหมือนที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่ครับคือผมไม่สนใจเรื่องรถอะผมขับไปเรื่อยๆผมไม่เปลี่ยน
ครับ จริง
นะครับ
เถ้าแก่บอกให้ขับก็ขับอา
ผมว่าส่วนที่
<chuckles>
<laughs> ใช่ใช่เพราะฉะนั้นในส่วนนี้นะครับผมว่ามันคือเราเนี่ยได้มีการไปประสานกับทางด้านของ สมาคมเรื่องขนส่งนะครับแล้วก็รวมไปถึงการออกโปรโมชั่นต่างๆที่เป็นร่วมกับ partner นะครับอย่าง partner ที่เขาได้ส่วนลดได้เยอะๆเนี่ยนะครับก็จะมีการไปร่วมเป็นส่วนลดด้วยนะครับในการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไส้กรองที่เพื่อเป็นแรงจูงใจนะ
ครับ
กับส่วนที่3เนี่ยก็คือเรามีการไปร่วมกับห้างสรรพสินค้าบางห้างซึ่งรายละเอียดเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวเริ่มทยอยออกมาหมายความว่าถ้าคุณมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไส้กรองแล้วคุณสามารถมาจอดในพื้นที่นี้ได้นะครับอันนี้อาจจะเป็นพวกรถบ้านๆรถชาวบ้านเนี่ย
อา
มาสามารถมาจอดนี้ได้เพื่อเป็นแรงจูงใจให้เขาบวกกับส่วนลดแล้วก็บวกกับการประสานกับพวกสมาคมต่างๆที่มีส่วนร่วมกันกระตุ้นครับส่วนว่าถ้าสุดท้ายคุณไม่เปลี่ยนเนี่ยคุณก็จะมีความผิดแน่นอนเพราะว่าเรามีกล้อง
ครับ
CCTV ที่คอยดักจับแล้วกล้องนี้แน่นอนครับว่า เราส่งสารแล้วเป็นพันกว่าเคส
โอ้โฮ
ซึ่งเดี๋ยวมันทยอยส่งแน่นอนครับ
ครับท้ายที่สุดก็ถ้าไม่ยอมเรามีหลักฐาน
เราก็โดนค่าปรับใช่
สุดท้ายคุณก็ต้องจ่ายอยู่ดีแล้วโดนค่าปรับด้วยนะ
ครับ คือ ใช่เพราะว่ากล้องเนี่ยมันจะสแกนตัวคือมันใช้ AI นะครับ
ครับ
มันจะสแกนตัวป้ายทะเบียนแล้วถึงเวลาปุ๊บเนี่ยมันจะมีระบบบัญชีหลังบ้านใครขึ้น Green List บ้างแล้วมันจะไป matching กันถ้าไม่พบก็แสดงว่าคุณฝ่าฝืนครับ
อา มาอีกเรื่องหนึ่งเรื่องการเผาเผาทั้งหลายใช้คำว่าเผาชีวมวลจริงๆแล้วเราจะนึกถึงภาพว่า พอถึงช่วงฤดูกาลหนึ่งเนี่ยจากประเทศเพื่อนบ้านเนาะก็จะมีควันลอยข้ามมาใช่ไหมครับ หรือว่าบางทีเนี่ยบางทีมันมาจากแบบทั้งข้างบนข้างล่างก็มีนะลอยข้ามประเทศมาขนาดนั้นเนี่ยครับเราจะจัดการปัญหานี้ยังไงถ้าเกิดว่า จุดต้นตอของการเผาไม่ได้อยู่ในบ้านเรา
ครับ ผมแบ่งเป็นสองภาพไอ้คำว่าบ้านเราที่เนี้ยบ้านหนึ่งมุมหนึ่งคือประเทศไทยมุมหนึ่งคือกรุงเทพมหานครนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยกรุงเทพมหานครออกนโยบายเขาเรียกว่าเพิ่มความเข้มข้นของนโยบายมาตรการเนี่ยเป็น10มาตรการนะครับ4มาตรการเนี่ยเป็น4มาตรการที่เราพูดถึงเรื่องของการกำจัดที่ขอไป5มาตรการเนี่ยพูดถึงเรื่องการกำจัดที่ต้นตอนะครับ
ครับ
แล้ว1ใน5มาตรการเนี่ยมันคือการพูดถึงการไปกำจัดต้นตอที่ จังหวัดเพื่อนบ้าน
อืม
นะครับ ก็ต้องยอมรับครับว่า ฝุ่นเนี่ยปัจจัยหนึ่งสำคัญก็คือเรื่องของฝุ่นที่มาจากเพื่อนบ้าน
ครับ
เพื่อนบ้านของเราคือจังหวัดข้างเคียงถ้าระดับประเทศไทยก็จะเป็นประเทศอื่นๆนะครับ
ครับ
แล้วหัวใจมันคือว่า เราจะรู้ได้ยังไงอย่างที่ผ่านมาเรามีไปประสานกับจังหวัดจังหวัดหนึ่งนะครับซึ่งเขาก็เรียบร้อยครับให้ความร่วมมือดีมากแล้วก็พร้อมจะมาร่วมกันนะครับ แล้วก็วันศุกร์นี้เนี่ยทางคุณพรพรหมเองก็จะไปอัปเดตนะครับหลังจากที่ลงไปแล้วประมาณ 3-4 ครั้งเนี่ยนะครับ
ครับ
หัวใจมันคือว่าเราต้องเข้าไปคุยกับทางด้านของเกษตรกรให้รู้เรื่องนะครับว่าการที่เขาจะเผาเนี่ยมันสามารถมีวิธีอื่นได้ไหมที่จะไม่เผานะครับอย่างเช่นกรุงเทพมหานครเราก็มีฟาร์มข้าวนะครับแถวเขตชานเมืองเนี่ยเราก็มีนะครับหนองจอกอะไรเงี้ย
ครับ มี
เราใช้วิธีการ ให้แรงจูงใจเขาเช่นการอำนวยเรื่องเครื่องอัดฟางนะครับ เขาสามารถเอาข้าวของเขาไปอัดฟางแล้วเอาฟางเนี่ยไปขายต่อเพื่อเป็นเงินให้เขาได้
ครับ
แทนที่ของการเผาที่จะไม่ได้มีรายได้นะครับ
อา
หรือ2ก็คือการ ทำแคมเปญว่าแปลงนี้ไม่เผานะครับเพื่อไปช่วยโปรโมทให้ข้าวเขาขายในพื้นที่อื่นมากขึ้นอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับส่วนสำหรับย้อนกลับไปที่ประเทศจังหวัดข้างเคียงเนี่ยที่เราไปคุยมาเนี่ยมันก็อาจจะแบ่งเป็น2ภาพ
ครับ
ภาพหนึ่งคือภาพอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่ครับว่ากรุงเทพมหานครไปประสานแล้วอีกภาพหนึ่งเนี่ย ก็คือภาพว่าไปคุยกับทาง จังหวัดนั้นแล้วสุดท้ายเนี่ยมันต้องมาบริหารจัดการร่วมกันอย่างที่เรียนไปแต่ต้นครับว่าฝุ่นเนี่ยมันจะขึ้นสูงมากเนี่ยมันจะมาจาก3ปัจจัยร่วมกัน
ครับ
คือเครื่องรถยนต์เขาแล้วก็ปัจจัยธรรมชาติเพราะนั้นวันไหนที่ปัจจัยธรรมชาติเนี่ยเราเห็นพยากรณ์ล่วงหน้าแล้วว่าลมไม่มี
อืม
เราอันนี้ solution เบื้องต้นนะครับที่คุยกันคือเราจะไปประสานว่าช่วงนี้คุณอย่าเพิ่งเผา แต่ถ้าวันไหนที่มันมีลมมันมีสามารถเพดานอากาศเปิดคุณสามารถเผาได้ในปริมาณจำกัด ทั้งนี้เนี่ยข้อดีคือที่ผ่านมาเนี่ยในช่วง 360 วันเนี่ย เราจะเห็นว่า PM 2.5 ช่วงกลางปีมันก็ไม่ได้สูงเลยตั้งแต่กลางปีจนถึงปลายปี
ครับ
ทั้งที่มันก็มีทั้งการเผามีทั้งเครื่องยนต์ก็เพราะว่ามันมีลมคอยพัดไป เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันสามารถหาทางออกร่วมกันได้ทั้งเกษตรกรและก็ทั้งผู้อยู่ในจังหวัดของเรา
อันนี้หมายถึงในกรณีของ
นะครับเพราะฉะนั้น จังหวัดข้างเคียง
สมมุติเราจังหวัดใกล้เคียงเท่านั้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าเราตรวจอยู่ปุ๊บ
ส่วนถ้าระดับประเทศเพื่อนบ้านนั้น
อากาศมันกำลังจะปิดเลยเราก็แบบเดินทางไปประสานกับชุมชนหรือว่าพื้นที่ที่รู้แล้วล่ะว่าเขาเตรียมจะเผากันแล้ว
คงเกินผม ครับ
อันนี้เคยทำไปแล้วยังครับ
ใช่ มันมีที่เชียงใหม่เขาเริ่มแล้วนะครับเริ่มคุยของเราเนี่ยเราเข้าไปคุยเบื้องต้นแล้วซึ่งเขายินดีมากแล้วเกษตรกรก็น่ารักครับเท่าที่ผมทราบนะครับคือผมไม่ได้ไปนะครับแต่ว่า
ครับ ครับ
ท่านที่ไปคุณพรพรหมก็เล่าให้ฟังว่าเขาบอกว่าเขาไม่เคยทราบเรื่องนี้มาก่อนว่าสิ่งที่เขาทำทำให้มันมีผลกระทบถึงเรานะครับ
ครับ
แต่ว่าเพราะนั้นเนี่ยหัวใจคือจะประสานยังไงจะนัดวันอะไรไงอันเนี้ยเดี๋ยวคงต้องลงรายละเอียดกันนะครับ
อืม ก็ผมกำลังสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะอยู่ดีๆแบบเขาจะเผาเนาะด้วยความที่แบบมันไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายของเขานะมันง่ายมากในการเผาแบบพรึดเดียวจบ
อืม
แทนที่แบบว่าถ้าจะไม่ใช่เผาแล้วต้องใช้วิธีการอื่นวิธีการอื่นใดล่ะที่เขาจะทำได้ตรงเนี้ยเราไปให้ความรู้ด้วยไหมหรือว่าท้ายที่สุดแล้วเราเอารถแบบอัดฟางอย่างที่ว่าเนี่ยไปในชุมชนนั้นเลยช่วยเขาแบบนี้ด้วยหรือเปล่าครับ
ครับ ครับมีทั้ง3แบบครับแบบแรกคือเราประสาน สำนักของเราเนี่ยเข้าไปพูดคุยกับเขานะครับเรื่องของการให้ความรู้แต่สุดท้ายเนี่ยเรื่องการเผามันง่ายเพราะว่าต้นทุนมันต่ำแล้วก็ใช้เวลาเร็วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพอมันมีเรื่องการเผาเรื่องหนึ่งปุ๊บเราก็เสนอไอเดียนี้ไปพอไอเดียนี้ปุ๊บเราก็เสนอไอเดียที่2ก็คือเรื่องของเครื่องอัดฟางนะครับซึ่งบางคนสนใจบางคนอาจจะไม่สนใจ
ใช่ ครับ
ถ้าไม่สนใจแล้วต้องการเผาจริงก็สุดท้ายก็ต้องเข้าสู่ไอเดียที่3นะครับส่วนเรื่องบอกว่าให้หยุดเผาตลอด4-5
อืม
เดือนเนี่ย
คงยาก
ผมว่าถ้าตามหลักความเป็นจริงเนี่ยเราก็เห็นว่ามันก็มีการแอบเผา
ครับ
แต่ผมว่าหัวใจมันคือเราจะอยู่ร่วมกันได้ยังไงกับทางพี่น้องเกษตรกรให้เขาเนี่ยenjoy ที่จะทำร่วมกับเรา
ครับ
แล้วเราก็ได้รับประโยชน์จากสิ่งที่เขาทำร่วมกันครับผมว่านี่คือหัวใจสำคัญ การอยู่ร่วมกันนะครับ
อันนี้ก็มองในภาพที่แบบว่าใกล้ๆกรุงเทพก่อนเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเลยไปขนาดประเทศเพื่อนบ้านนี้อาจจะยังไปไม่ถึง
ใช่ใช่ใช่ครับ
อา โอเคถ้าอย่างงั้นมาดูเรื่องของสภาพอากาศกันบ้างซึ่งมันเป็นเรื่องที่แบบเรา control ไม่ได้ใช่ไหมแต่ทีนี้มันพยากรณ์แล้วสามารถจะรู้ได้ว่าช่วงเวลาไหนเนี่ยอากาศปิดจะมาเรามีมาตรการในการรองรับยังไงบ้างครับ
เรื่องสภาพอากาศปิดเหรอครับ
ครับ
เรื่องสภาพอากาศปิดเนี่ยอันนี้ต้องเรียนว่าเมื่อกี้คำถามคือว่าเราจะมีสิทธิ์ที่จะ control เรื่องนี้ยังไงใช่ไหมครับ
เรา control ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดเรารู้ล่วงหน้าว่ามันจะมาแบบนี้ปุ๊บเนี่ยคนกรุงจะได้เตรียมพร้อมเรื่องสุขภาพยังไงบ้าง
อ่า อ๋อโอเคขออภัยครับเมื่อกี้
ครับ
ได้ยินผิดไป
ครับ
ต้องเรียนนี้ครับอย่างที่อาจารย์บอกเลยหนึ่งคือเรา control เรื่องนี้ไม่ได้ สิ่งที่เราทำได้คือเรื่องแรกคือการพยากรณ์
ครับ
ซึ่งแต่เดิมเนี่ยเราพยากรณ์ได้ล่วงหน้า3วันตอนนี้เราขยายเป็น7วันแล้ว
ครับ
นะครับซึ่งการ7วันนี้ความหมายคืออะไรข้อดีข้อแรกคือเราสามารถแจ้งเตือนประชาชนให้รับทราบข้อมูลได้
อา
ข้อดีข้อที่2คือกลับมาเรื่องเดิมครับเช่น อนาคตสมมุติว่าจะต้องมีการเผาจริง เราสามารถพยากรณ์ล่วงหน้าแล้วก็ระบุวันได้ว่าวันนี้ห้ามเผาวันนี้ถึงสามารถเผาได้ในปริมาณเท่าไหร่ก็ว่ากัน
ครับ
นะครับ เรื่องที่3ก็คือเราสามารถจัดสรรทรัพยากรได้แม่นยำขึ้นนะครับในการเตรียมเช่นถ้ามันจะมีมาหนักนะครับเราก็จะมีการให้หน้ากากอนามัยกับประชาชนให้หน้ากากPM 2.5 กับประชาชนเรื่องพวกนี้ก็สามารถจัดเตรียมได้ดีขึ้นครับ
ครับตอนนี้ถ้าเกิดมองย้อนกลับมาเนี่ยถึงแม้ว่ากทมทำงานหนักขนาดไหนแต่ถ้าเกิดว่าขาดการ มีส่วนร่วมของประชาชนคนกทมอย่างเราๆเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาได้เหมือนกันใช่ไหมครับทีนี้เราสื่อสารกับคนกรุงยังไง ไม่งั้นคนกรุงก็จะเหมือนคนใน SimCity อะครับพอถึงเวลาอ้าววันนี้หมอกควันเยอะเหลือเกินก็บ่นๆๆๆๆโดยที่แบบไม่ได้มีการแก้ไขเราสื่อสารกันยังไงให้ได้รับความร่วมมือครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ การสื่อสารของกรุงเทพมหานครนะครับหลักๆก็จะมาอยู่3แนวทางนะครับแนวทางแรกก็คือเรามีเพจ โซเชียลมีเดียของกรุงเทพมหานครซึ่งเราจะมีการลงทุกวันนะครับช่วง7โมงนะครับ
ครับ
เพื่อพยากรณ์ว่าฝุ่นตอนนี้ค่าฝุ่นเป็นอย่างไรนะครับแล้วเราก็จะมีการพยากรณ์ค่าฝุ่นล่วงหน้าด้วยนะครับ
ครับ
อันต่อมาก็คือว่าเรามีห้องไลน์กับผู้สื่อ กับสื่อต่างๆที่เขาเนี่ยจะสามารถไปลงให้แล้วผมเองเนี่ยเมื่อ2ปีที่แล้วเนี่ยผมได้ตระเวนไปพบสื่อต่างๆซึ่งก็ได้ไปขอความร่วมมือจากสื่อนะครับจากเดิมที่เขามีพยากรณ์อากาศก็คือเรื่องฝนฟ้าอย่างเดียวเนี่ยเราก็ขอให้เขาช่วยพูดเรื่องของฝุ่นด้วยนะครับซึ่งก็หลายๆช่องก็เริ่มทำตามนะครับแล้วก็ส่วนที่3ก็คือเรามี
ครับ
หลากหลายโครงการในระดับ เขาเรียกว่า local นะครับก็คือเช่น ประสานกับสำนักงานเขตประจำต่างๆสำนักงานเขตก็จะประสานกับชุมชนที่เขามีไลน์กลุ่มก็แจ้งเตือนกันหรือโรงเรียนกรุงเทพมหานครเราก็ให้เด็กมีส่วนร่วมด้วยการปักธงหน้าโรงเรียนให้เด็กตื่นตัวด้วยกันนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นแนวทางที่เราจะสื่อสารต่อประชาชนได้รับรู้เรื่องของฝุ่นข่าวสารครับ
ต่อไปจะมีแพลตฟอร์มหรือไม่ก็พวกแอปในการแจ้งเตือนคุณภาพอากาศไหมครับ
มีครับเรามีแอปที่ชื่อว่า AirBKK ของกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งตัวนี้ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนครับให้ดาวน์โหลดแอปตัวนี้ได้นะครับแล้วก็สามารถติดตามเรื่องของการพยากรณ์ฝุ่นล่วงหน้า7วันได้รวมไปถึงการระบุในพื้นที่แต่ละเขตด้วยว่าแต่ละเขตมีค่าฝุ่นอยู่ที่เท่าไหร่ก็สามารถดูรายละเอียดได้ในผ่านแอปนี้รวมไปถึงค่าเพดานอากาศค่าลมอะไรต่างๆดูได้หมดครับ
ครับ ถ้าเกิดว่ามาตรการต่างๆที่กำลังทำอยู่เห็นบอกว่า10มาตรการในการสู้ PM 2.5 เนี่ยนะครับสามารถดำเนินการได้อย่างครบถ้วนเนี่ย
อืม
เป้าหมายในการที่จะลดระดับ
อืม
PM 2.5 เนี่ยคุณภาพอากาศของกทมในวันนั้นจะเป็นยังไง
ผมคงไม่สามารถที่จะระบุ exact ได้ว่าเป้าหมายเป็นอย่างไร แต่ที่ผมสามารถพูดได้นะครับ ในมุมผมผมคิดว่า 1 เราต้องทำได้ดีขึ้น ถามว่าทำไมเราเชื่อมั่นอย่างนั้น
ครับ
เพราะว่านโยบายฝุ่นของเราในครั้งนี้ถ้าสังเกตเราไม่ได้มีพูดถึงเรื่องของการฉีดน้ำนะครับ
ครับ
เพราะว่านโยบายฝุ่นของเราเนี่ยเรามาจากโครงการนักสืบฝุ่นที่เราไปร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเช่นมหาวิทยาลัยเกษตรเนี่ยแล้วไปหาโมเลกุลของฝุ่นว่าแต่ละฝุ่นแต่ละอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นแต่ละช่วงเวลาเนี่ยมันเกิดขึ้นมีปัจจัยมาจากอะไรบ้าง เพราะนั้นเราจะเห็นได้ว่า 5 มาตรการที่เราพูด 10 มาตรการเนี่ย 5 จาก 10 เนี่ยเป็นการกำจัดฝุ่นจากต้นตอ
ครับ
นะครับ ก็คือมาจากตัวของโรงงาน มาจากตัวของรถควันดำมาจากตัวของ การเผาไหม้ เพราะฉะนั้นจาก3เนี่ยเราก็เชื่อได้ว่าจาก3ปัจจัยเนี่ยนะเราก็เชื่อได้ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับค่าฝุ่นแต่เดิมที่มันหนักเนี่ยเราเชื่อว่าจะต้องทำให้ดีขึ้นได้ แล้วตัว changer สำคัญก็คือเรื่องของการเผาจากในพื้นที่ข้างนอก ซึ่งถ้าเราสามารถคุยแล้วสามารถบริหารจัดการเรื่องวันเวลาการเผาได้จริงนะครับผมเชื่อว่าวันที่เป็นฝุ่นแดงค้างนานๆเนี่ย
ครับ
เราคงจะ เห็นได้น้อยลงนะครับแล้วก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นครับถ้าหากว่าทุกฝ่ายร่วมมือเอาจริงเอาจังแต่ก็ต้องย้ำครับว่าฝุ่นที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีมาจากหลายปัจจัยและในพื้นที่กรุงเทพมหานครเองก็มีหลากหลายหน่วยงานนะครับที่เรานั้น ไม่สามารถที่จะควบคุมได้ตรงแต่สิ่งที่เราทำคือการประสานและเมื่อต้นปีเราก็ยื่น10มาตรการไปที่รัฐบาลนะครับ
ครับ
แล้วอย่างที่เราเห็นว่ามันก็มีแล้วประมาณ 1-2 มาตรการที่ได้คิกออฟไปแล้วเช่นเรื่องของค่าปรับลดควันดำมาตรฐานเกณฑ์ควันดำ
ครับ
เดิม 30% ปรับลดมาเหลือ 20% นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราได้เสนอรัฐบาลไปตั้งแต่ต้นปีรวมไปถึงเรื่องของกรมโรงงานที่ติดตั้งเรื่องเครื่องกรองอยู่ข้างบนที่ปล่องนี่ก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีครับ
ครับผม ท้ายที่สุดนี้ยังมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะถามก็คือเรื่อง โครงการที่จะลดการใช้รถยนต์ส่วนตัวของประชาชนที่แบบเห็นพยายามทำกันมาตั้งนานแล้วเนี่ยท้ายที่สุดณเวลานี้เนี่ยมันยังทำได้ไหมครับ หรือแม้แต่กระทั่งเรื่องของการกำหนดโซน
เรื่องนี้ก็ น่าสนใจครับ
ด้านใน
ครับ
<chuckles> ตกลงยังทำได้อยู่ไหมครับ รถไฟฟ้าเราเยอะขนาดนี้แล้ว
ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากครับแล้ว
อืม
คำว่าน่าสนใจที่นี่หมายความว่า มันคงต้องร่วมมือทุกฝ่ายเนอะ
ครับ
ครับทีนี้ถ้าจะได้เห็นจากในมุมของกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับเราจะได้เห็นว่าที่ผ่านมาทำไมกรุงเทพมหานครจึงพัฒนาทางเท้าไปมากกว่า 1,000 กิโลเมตร
ครับ
อันนี้ก็ต้องถามเผื่ออาจารย์น่าจะได้เห็นเหมือนกันทำไมกรุงเทพมหานครจึงมีการพัฒนาเรื่อง
ก็
bike sharing
อืม
คือมีจักรยานจอดตามจุดต่างๆแล้วก็ เราเชื่อว่าส่วนนี้แหละมันจะเป็นส่วนที่จะมาส่งเสริมการใช้ขนส่งมวลชนได้ดีขึ้นครับ ในอดีตกรุงเทพมหานครเรามีเส้นเลือดใหญ่ในขนส่งมวลชนได้ดีเช่น BTS MRT ใช่ไหมครับ
ครับ
เรื่องเรือแต่ first mile last mile ของเราเนี่ยอาจจะยังไม่แข็งแรงคำว่า first mile last mile คือเช่นจากบ้านไปขึ้นรถไฟฟ้า BTS
ครับ
จาก BTS ไปที่ทำงาน
อา
เพราะนั้น ด้วยหลักการเนี้ยเราก็เลยส่งเสริมอย่างยิ่งในเรื่องของทางเท้าที่เราทำให้ดีขึ้นน่าเดินเดินได้เดินดีน่าเดินรวมไปถึง bike sharing ต่างๆทั้งหมดเนี่ยเราเชื่อว่าจะส่งเสริมให้คนใช้ขนส่งมวลชนในกรุงเทพมหานครไม่อย่างน้อยๆเนี่ยก็อย่างเราเชื่อว่าจะเห็นมากขึ้น ในปริมาณที่ เราเชื่อว่าจะได้ดีขึ้นนะครับ
<chuckles> ทางเท้าที่ดีผมเห็นด้วยแต่ว่ามันก็ยัง ผมว่ามันยังกระจุกตัวอยู่ในจุดที่แบบว่าเป็น จุดท่องเที่ยวจุดที่เป็นแบบธุรกิจหนาแน่นอะไรพวกเนี้ยทางเท้าเริ่มดีอันนั้นเห็นด้วยก็แบบเหมาะจะเดินเนาะแต่พอมันร้อนๆก็ไม่อยากเดินแล้วส่วน
ครับ
จักรยานเนี่ยไอ้ตัวจักรยานเอาจริงๆนะขี่จักรยานในกรุงเทพเนี่ยผมว่ามันเสี่ยงต่อชีวิตมากเลยทำยังไงให้มันแบบรู้สึกปลอดภัยและคนกล้าใช้มากขึ้นครับ
คือจริงๆจักรยานนะครับมันสามารถ ปั่นได้ในฟุตบาทนะครับแต่เพียงแต่ว่าเรื่องของความเร็วเรื่องของความอันตรายเนี่ยก็ต้องระมัดระวังคนเดิน
ครับ
นะครับ คำถามว่าทำอย่างไรให้มันปลอดภัยมากขึ้น
เราคงไม่เหมือนอัมสเตอร์ดัมนะครับ
ผมเชื่อว่า
<chuckles>
ใช่สิ่งหนึ่งก็คือว่า อันดับแรกนะก็คือเรื่องของการขับขี่ที่ต้องระมัดระวังอันที่สองก็คือเราพยายามเพิ่มเลนจักรยานขึ้นมาซึ่งเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยคงจะได้เห็นเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ
ครับ
ตรงบริเวณลานคนเมืองเนี่ย ฝั่งตรงข้ามกับทางวัดเนี่ยตอนนี้เราก็มีการเพิ่มเลนจักรยานไปแต่หัวใจมันคือมันต้องเพิ่มเราต้องเพิ่มให้ทั่วถึง
ครับ
ไม่ใช่เพิ่มแค่บางจุดนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นการบ้านที่เราต้องไปเพิ่มให้ได้ดีขึ้นครับ แต่อย่างน้อยๆจักรยานตอนนี้ที่ผมเห็นเนี่ยก็มีคนใช้ บางจุดเนี่ยไม่เพียงพอ
ครับ
นะครับอันนี้รับรายงานมาอย่างเช่นตรงบริเวณคลองพดุง
อา
นะครับที่เราทำทางเท้าตรงนั้นใหม่หมดแล้วก็มีเลนจักรยานโดยเฉพาะ อันนี้ก็หมดตลอดตรงบริเวณหน้าหัวลำโพงคลองพดุงนะครับหรือว่าจะเป็นโรงแรมคนเมืองนี่ก็มียอดใช้มากขึ้นนะครับก็หวังว่าจะเห็นมากขึ้นครับและถ้าตรงไหนที่มันยัง
ครับ ครับ
ไม่ดีก็สามารถคอมเมนต์มาได้ครับผมเชื่อว่าเราต้องรับฟังแล้วก็นำไปสู่การปรับปรุงเพื่อให้ดียิ่งขึ้นครับอาจารย์ครับ
ครับผมวันนี้ขอบพระคุณท่านโฆษกครับ ชัดเจนนะฮะว่าโอเคกทมทำงานจริงทำงานเต็มที่ในการยกระดับ
ครับ
มาตรการต่างๆสู้กับ PM 2.5 ก็หวังว่าปีหน้าพวกเราจะแบบสูดอากาศกทมได้อย่างแบบเต็มปอด ไม่เจอปัญหาเรื่องฝุ่นควันมากมายเหมือนปีก่อนๆนู้นนะฮะ ขอบพระคุณมากครับท่านโฆษกครับ
ได้ครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณเอกวรัญ
เรียบร้อยครับอาจารย์
ครับผมเรียบร้อยครับขอบพระคุณครับคุณเอกวรัญญูอมรปาลนะครับท่านโฆษกกทมครับผม
ครับขอบพระคุณครับ